อากาศทรัพยากรที่เราทุกคนไม่ต้องเสียเงินซื้อเพื่อหายใจ เป็นสิ่งจำเป็นที่สุดต่อการมีชีวิตของมนุษย์ สัตว์ และพืช ปัจจุบันอากาศรอบๆตัวเรา มักปนเปื้อนไปด้วยฝุ่นละออง หมอกควัน สารเคมี และสารมลพิษอื่นๆ เนื่องมาจากแหล่งกำเนิดตามธรรมชาติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กิจกรรมของมนุษย์ ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นหนึ่งในปัญหามลพิษทางอากาศที่สำคัญ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เศรษฐกิจ และสังคม สำหรับประเทศไทย พบค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานในบางจังหวัด และบางช่วงเวลา โดยข้อมูลล่าสุดในช่วงเดือนมกราคม ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า สิบเก้า จังหวัดมีจำนวนวันที่ พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่าเกินมาตรฐานลดลง สิบสาม จังหวัดเพิ่มขึ้น และ หก จังหวัดมีค่าไม่เกินมาตรฐานเมื่อแยกพิจารณาเป็นรายพื้นที่ และยังพบจำนวนจุดความร้อนหรือฮอตสปอตเกิดขึ้นจำนวนมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันตก เนื่องมาจากการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร หรือการเผาเพื่อหาของป่า ล่าสัตว์ ส่งผลกระทบด้านมลพิษทางอากาศเป็นวงกว้าง รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ห่วงใยและให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองเป็นอย่างยิ่ง คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดให้การแก้ไขปัญหามลภาวะด้านฝุ่นละอองเป็นวาระแห่งชาติ และต่อมาได้มีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติ รวมทั้งมีมติเห็นชอบแผนเฉพาะกิจเพื่อแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง สิบสอง ข้อ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังได้ลงมากำกับดูแลการดำเนินงานอย่างเต็มที่ ทั้งการให้นโยบายและการติดตามการดำเนินงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านฝุ่นละออง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งดำเนินการตามแผนเฉพาะกิจ สิบสอง ข้อ ดังนี้ หนึ่ง การสื่อสารประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย ได้จัดตั้งศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ สกพ ขึ้น ที่กรมควบคุมมลพิษ เพื่อเผยแพร่ข้อมูล ผลการดำเนินงาน และข้อมูลข่าวสารแก่พี่น้องประชาชนสอง แต่งตั้งคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง เพื่อเป็นกลไกในการกำกับดูแลและรับมือสถานการณ์ สาม การบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่า โดยการเก็บและใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุในป่า ชิงเก็บลดเผา และการบริหารจัดการเชื้อเพลิงใน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ สี่ สร้างเครือข่ายอาสาสมัครและจิตอาสาเป็นกลไกหลักเข้าถึงพื้นที่ทั้งสื่อสารติดตามเฝ้าระวังและดับไฟ ห้า เร่งขับเคลื่อนโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า หก เร่งรัดการเพิ่มประสิทธิภาพการถ่ายโอนภารกิจการควบคุมไฟป่าให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม เจ็ด การพยากรณ์ฝุ่นละอองล่วงหน้า สาม วันเพื่อแจ้งเตือนประชาชน แปด ประยุกต์ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมในการรายงานปริมาณฝุ่นละอองเชิงพื้นที่โดยได้ร่วมมือกับหน่วยงานระดับสากลเพื่อพัฒนาระบบติดตามประเมินและพยากรณ์คุณภาพอากาศโดยใช้เทคโนโลยีอวกาศในการสร้างระบบการรายงานปริมาณฝุ่นจากภาพถ่ายดาวเทียม เก้า พัฒนาระบบคาดการณ์และระบบสนับสนุนการตัดสินใจรวมถึงการใช้งานแอปพลิเคชันบัญชาการการดับไฟป่า สิบ บริหารจัดการเชื้อเพลิงโดยใช้แอปพลิเคชันลงทะเบียนจัดการเชื้อเพลิงซึ่งได้พัฒนาแอปพลิเคชันบริหารการเผาในที่โล่ง Burn Check เพื่อจัดระเบียบการจัดการเชื้อเพลิงให้เกิดการเผาให้น้อยที่สุด สิบเอ็ด ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลป่าไม้และลดการเผาป่าผ่านการจัดที่ดินทำกิน และ สิบสอง ดำเนินงานตามข้อตกลงอาเซียนเรื่องมลพิษจากหมอกควันข้ามแดนเพื่อร่วมมือกับประเทศสมาชิกอาเซียนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าในภูมิภาค กระทรวงมหาดไทยเร่งรัดการเพิ่มประสิทธิภาพการถ่ายโอนภารกิจการควบคุมไฟป่าให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มประสิทธิภาพระบบบัญชาการเหตุการณ์ในการป้องกันแก้ไขปัญหาสั่งการจากระดับกระทรวงสู่จังหวัดอำเภอตำบลและหมู่บ้านและสนับสนุนการใช้ระบบบัญชาการดับไฟป่าผ่าน ไลน์ Chatbot Fireman ที เอช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเผชิญเหตุของผู้ปฏิบัติงานดับไฟป่ากระทรวงกลาโหมระดมสรรพกำลังเครื่องมืออุปกรณ์และยานพาหนะในการเผชิญเหตุควบคุมและดับไฟรวมถึงร่วมแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนผ่านกลไกคณะกรรมการชายแดน Township Border Committee ที บี ซี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สนับสนุนการทำฝนหลวงโดยจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวง สิบสาม หน่วยทั่วประเทศประชาสัมพันธ์เชิงรุกไม่ให้เกิดการเผาในพื้นที่กระทรวงคมนาคมเพิ่มมาตรการตรวจสอบและบำรุงรักษารถของหน่วยงานเข้มงวดตรวจจับรถบรรทุกที่ปล่อยควันดำเกินค่ามาตรฐานกระทรวงพลังงานปรับปรุงมาตรฐานคุณภาพน้ำมันเชื้อเพลิงให้เทียบเท่าระดับยูโร ห้า โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอความร่วมมือผู้ค้าจำหน่ายในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในราคาปกติกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเผยแพร่ข้อมูลปัจจัยทางอุตุนิยมวิทยาบนเว็บไซต์และข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันคาดการณ์แนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สอง จุดห้า เป็นเวลา เจ็ด วันล่วงหน้า กระทรวงสาธารณสุขเฝ้าระวังและแจ้งเตือนความเสี่ยงต่อสุขภาพผ่านช่องทางต่างๆแก่ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัย จัดตั้งห้องปลอดฝุ่นในสถานบริการสาธารณสุข จัดตั้งคลินิกมลพิษในโรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์กระทรวงอุตสาหกรรมส่งเสริมให้มีการตัดอ้อยสดลดอ้อยไฟไหม้ โดยในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถลดอ้อยไฟไหม้เหลือเพียงร้อยละยี่สิบหก กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ได้บูรณาการร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรมหาวิทยาลัย เพื่อการวิจัยแก้ไขปัญหาหมอกควันอย่างยั่งยืน และครบวงจรในภาคเหนือของประเทศไทยกรุงเทพมหานคร ติดตั้งสถานีตรวจวัด พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหมด เจ็ดสิบ จุด ครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบ เขต และเผยแพร่ข้อมูลคุณภาพอากาศผ่านช่องทางสื่อสารต่างๆ กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งศูนย์ประสานเฝ้าระวัง และติดตามสถานการณ์ปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมทั้งจัดทำประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องมาตรการป้องกันแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้าสำนักนายกรัฐมนตรีกำหนดทิศทางแผนงานประเทศ การสื่อสารการแก้ไขปัญหาและประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชนในทุกช่องทาง ในรูปแบบ One Voice One Team เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพ ด้านข้อมูลข่าวสาร และสร้างความเชื่อมั่นแก่สาธารณชนสำนักงานตำรวจแห่งชาติกวดขันและจับกุมรถที่ปล่อยค่าควันดำเกินมาตรฐาน ดำเนินการออกตรวจสถานที่ให้บริการประชาชน และบริษัทห้างร้านที่ร้องขอให้มีการตรวจวัดควันดำ ภาคประชาชน การมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน และการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน แม้ว่ายังมีข้อจำกัดด้านการติดตามการตรวจสอบหรือคาดการณ์ฝุ่นละออง เนื่องจากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศยังไม่ครอบคลุมทุกจังหวัด และการบังคับใช้กฎหมายและบริหารจัดการ ซึ่งหน่วยงานไม่สามารถดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จ แต่จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนจุดความร้อนภายในประเทศลดลงมากกว่าร้อยละห้าสิบ และจำนวนวันที่ พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานลดลงถึง สิบเก้า จังหวัด และไม่เกินค่ามาตรฐานเลยถึง หก จังหวัด เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการแก้ไข พี เอ็ม สองจุดห้า ภาครัฐยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พัฒนาระบบรายงานข้อมูลให้เข้าถึงง่าย แจ้งเตือนสถานการณ์ล่วงหน้าอย่างถูกต้องแม่นยำ เตรียมพร้อมระบบสาธารณสุข สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชน สร้างความเชื่อมั่นและการมีส่วนร่วมในการลดแหล่งกำเนิดฝุ่นละออง และร่วมมือกันป้องกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนำประเทศไทยสู่ประเทศไร้ฝุ่น อากาศบริสุทธิ์เพื่อสุขภาพและความผาสุกของประชาชนต่อไป